Ore Naro nok kato peri pasal mano tu? Rumoh dah. Kalu ore tino mari, kelik royak kato, abe kito rumoh tu. <laughs> Make nasi wak apo tak reti ni, semangat Isle kecek Melayu tak reti. Lepah tu, kalu dio tak make heavy banyak hari sangat, lamo dio gi alik ke lain. Ha, ore jate seperti tu jugo, kelik royak habih ke muko. Kedai ku bina royak hari ni pun. Kecek royak, bepeng royak. <laughs> Lepah tu, kiro banyak mano 3 hari tu.
วันนอร์ มูหะมัดนอร์ มะทา นะครับ ขอเสียงตบมือและกำลังใจให้ท่านอีกครั้งหนึ่งครับผม นะครับ เข้ามาช่วยทุกพื้นที่ที่เกิดความเดือดร้อน ทุกพื้นที่ที่เราเองนะครับ หลายๆ ครั้งนะครับ ท่าน สส. หลายๆ คนก็
สส. แล้วก็ท่านผู้บริหารพรรค แล้วก็ว่าที่ผู้สมัครทั้งเขต 1 เขต 2 เขต 3 เขต 4 นะฮะ เขต 5 แล้วก็ท่านมาในงานก็เลยช้าไปหน่อยครับ แล้วก็ถือว่าเป็นประมงเนี่ยอยู่แค่ 20 เป็นอาชีพเกษตรกร เกษตรกรรมในการนิยาม เขาบอกว่าในบรรดาอาชีพทางเศรษฐกิจ ด้านเศรษฐกิจและสังคมเนี่ย เราก็จะบอกว่าการเพาะปลูก เสาหลักเรื่องการศึกษา เสาหลักที่สองที่จะทำให้สังคมอยู่ได้ นับถือศาสนาอิสลามเราก็เข้าถึงพระเจ้า ต้องมาดูว่าอาชีพเกษตรกร ปรากฏว่าอาชีพเกษตรกรของเราโดยทั้งในประเทศไทย ถ้าเราดูประมงเนี่ยจะมีประมงพาณิชย์มีประมาณหมื่นมาก ก็คือเกษตรกรเนี่ยเขาบอกว่าเกษตร
ตรงนี้เร่งอย่างเร่งด่วนเลย เพราะพอเรามันทนมามากแล้ว ทนอย่างอะไรอะเขาเรียก ไม่หมดเจออะไรอะ สุดความสามารถที่เขาจะทนมาแล้ว เพราะมันคือเวลาโดนจับนี่ค่าปรับมันเยอะเกินนะ ไม่ได้ว่า 100 200 1,000 2,000 มันอยู่ในหลักแสน และอุปกรณ์ก็รับโดนยึดอีก เนี่ย ไอ้ตรงนี้แหละที่เรามีปัญหากันมากเลย เดือดร้อนกันมากเลย ทั้งๆ ที่เราออกไปตามทะเลนี่ไม่ได้ไปขโมยของใคร ไม่ได้ไปเอาของใครมา ของนั้นแต่พระเจ้าสร้างมาให้เรา เพราะว่า 3 เดือนที่มีมรสุมพระเจ้าส่งมา พอ 3 เดือนหลังจบจากมรสุมพระเจ้าก็ส่งไอ้ริสกีที่ฮาลาลมาให้เราได้กอบโกย มาเลเซียนะครับ มาเลเซียก็จะเปิดช่วงในช่วงเนี้ย ช่วงนี้ 3 เดือนให้พวกเขา เขากลัวประชากรเขาอดอยาก แต่บ้านเรานี่ไม่สนใจเลย ไม่มีอะไรช่วยใคร ไม่มีใครมาช่วยเราเลย จะอดอยากยังไง จะตายยังไงก็ไม่มีใครมาช่วยเลย นี่แหละ ในตรงนี้ อยากให้ท่านไปช่วยแก้ปัญหาตรงนี้อย่างเร่งด่วนเลย อยากให้เหมือนเป็นมาเลเซีย เปิดให้ช่องทางให้กับเราสัก 2 เดือนก็ได้ ให้เราทำได้อย่างเสรีเนี่ย ทำอย่างมาเลเซียนี่เลย ไม่ทราบว่าท่านรับปากกับแก้ไขกับเราได้ไหมครับ
ท่านกมลศักดิ์ ลีวาเมาะ สส.นราธิวาส เขต 4 พรรคประชาชาตินะครับ และเรียนเชิญ สส. รวมทั้งกรรมการบริหารพรรคประชาชาติทุกท่าน กิจกรรมประชาชาติพบปะพี่น้องชาวประมงในวันนี้ครับ ขอเรียนเชิญครับ
แพงมากเลยครับ
ขอฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับผม ท่าน
ครับผม บ้านเลขที่ชั่วคราว ค่าไฟจะแพง
ท่านใดพบแล้วก็โปรด
ทะเบียน
ครับ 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 ได้ครับ ครับ เดี๋ยวช่วยกันด้วยนะ
ครับ ครับ ครับ
ขออยู่ในความสงบนิดนึงนะครับ ขอความนะ
นี่คืออะไรนะ